มันเอาไปทั้งคันขนาดนี้เลยเหรอ หรือมีคนมาเอาฮะ ไม่รอละ ลงไปเลย อยากรู้อะ มันเล็กแต่มันจะแก่ ตัวใหญ่ตัวเล็ก เป็นไง ถ้าน้ำดีปลาก็จะกินเหยื่อนะ สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งมาที่สวนนะ เมื่อวานปักเบ็ดไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีตกปลาก็ไม่กินนะ แต่เช้านี้ฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ ก่อนที่มาวันนี้ก็ โอ้ 10 โมงแล้วนะ แต่ว่ายังใส่เหยื่อที่ปักเบ็ดไว้อยู่ แต่ผมสังเกตเห็นอะ เดี๋ยวนะ เบ็ดที่ผมปักไว้อะ มันหายไง ผมไม่มั่นใจว่าปลามันลากไปทั้งหมดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูเชิบๆ หน่อยเนาะ จริงตั้งใจว่าจะมาตัดหน่อไม้นะฮะ เนี่ยเบ็ดมันหายไปคันหนึ่งอ่ะ มันใส่เหยื่อปลากระดี่ตัวใหญ่ด้วยนะ แต่ว่าน้ำมันยังไม่ทันมามั้ง มันตก มันได้ตกไม่นานมากนะ ตรงนี้เบ็ดก็ยังไม่กิน ไม่กิน ไม่ใช่ไม่กินหรอก มันน่าจะกินหมดแล้วล่ะนะ ตรงนี้เห็นไหม ก็ไม่มีละ แต่ปลายังเยอะ โอ้โห ดูลูกคอก เนี่ยลูกคอกปลานั่นดิ ว่าปลาช่อนนี่มีแต่ออกลูกออกหลานเต็มเลย ตัวนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วนะ เบ็ดไม่มี มีไม่กี่คัน แต่ผมสงสัยคันนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยลงตามหาเบ็ดกัน แต่ตั้งใจไว้ว่าจะมาตัดหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวค่อยลุยน้ำนะ มันเอาไปทั้งคันขนาดนี้เลยเหรอ หรือมีคนมาเอาฮะ ไม่รอละ ลงไปเลย อยากรู้อะ เรามาสายด้วยไง นี่เบ็ดมันก็ ปักอาจจะไม่ลึกอะไรเงี้ย แต่ถ้าน้ำมันไม่เยอะขนาดนี้มันน่าจะเห็นนะ เมื่อวานปักตรงนี้นะครับ มันจะลากไปไหนไกล โอ้ หายไปเลย มีสองอย่าง สามอย่าง สันนิษฐาน ถ้าปลาไม่ลากไป เอ๊ะ แต่ปลาลากน่าอยู่แถวนี้ เพราะไม่น่ามีอะไร ไม่คนก็นกอะ นกดึงแล้วติดปากนกไปกันนะ นกเยอะด้วย เออ นี่อาจจะเป็นไปได้ คนนี่ไม่น่าจะเข้ามา สันนิษฐานนะ แต่มันหายไปเลยไง เรื่องของเรื่อง <laughs> ไม่เห็นเลย ถ้ามันเป็นเบ็ดที่ปลาติดใช่ไหม มันต้องเอาไปติดหญ้าบ้าง เดี๋ยวลองสังเกตดู ถ้าเผื่อมันติดหญ้าแถวนี้เนาะ แต่ถ้านกนี่ก็ปักแน่นอยู่นะ ไปดูหน่อไม้ดีกว่าครับ นี่ต้องตัดไปหมดแล้วนะผมว่า เดี๋ยวมันจะแก่นะทีนี้ มันเล็กแต่มันจะแก่ ได้สามอันแน่ สบายแล้วกับข้าว ต้องหาอย่างอื่นทำต่อก่อนนะครับ จะไม่ได้เสียเวลา เดี๋ยวจะลองเทสน้ำก่อน ว่าสุขภาพน้ำเป็นยังไง ถ้าน้ำดีปลาก็จะกินเหยื่อนะ กำลังคาใจอยู่ว่าไอ้เบ็ดมันหายไปไหน เดี๋ยวอาจจะลองหาเหยื่อ ไปปักเบ็ดดูอีกรอบนึงนะฮะ อากาศแบบนี้ด้วย เอาเหยื่อก่อน เงียบเลยนะ ไม่กินเลยนะ สงสัยอาหารละลายเลย ปลาน้อย ผมก็จะเทสน้ำในสระด้วยนะว่ามันเป็นยังไงเนาะ ถ้ามันสภาพเริ่มปกติ ปลาก็จะเริ่มมาหากินเนาะ มันก็จะเริ่มกินเบ็ด ตอนนี้ก็ลองโยนเบ็ดไปดูนะ เมื่อวานน่ะ มันอาจจะหิวจัดปลาหมอ ได้มาตัวหนึ่งก็เลยปล่อยคืนนะ วันนี้ลองดูใหม่ ว่าจะกินอีกไหม แต่ว่าน้ำดูแล้วปลาเคยออกเยอะแยะเนี่ยหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ทำความสะอาดก่อน โอ้ เต็มเลย ลูกปลาช่อนด้วยครับ มีลูกปลาช่อนด้วยนะ แปลว่าปลาช่อนเยอะมาก ลูกปลาหมอ เอาเป็นเหยื่อได้ ลุ้นกันเพื่อนๆ จะเอาไหมกลางวันนี้ ได้ยินเสียงปลา <coughs> กินเบ็ด ติดไหมเนี่ย โอ้ ติดอยู่ ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูกัน ตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ้ ตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวไปปล่อย ปลายังกินเบ็ดอยู่ โอ้ หลุดไปแล้ว โดดไปนู่นเลย ไม่รู้ปลาอะไร เอาใหม่ ลองใหม่ดู ปลาอะไรไม่รู้อะ โดดไปแล้ว อยากรู้ไง ปลาจะเริ่มกินน้ำจะเสียไม่เสียนะ ต้องลองเทสก่อน ตอนนี้ฝนกำลังมานะ ปรอยๆ ลงมา ไล่ละ เดี๋ยวจะขอตัวหลบก่อน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนะว่าปลาจะกินเหยื่ออีกไหมนะครับ ตอนนี้แค่เพิ่งเที่ยงเองนะ ลุ้นกันยันเย็นครับ หลบฝนก่อน ฟ้าก็แรงละ แล้วเจอกันครับ ก็ค่ำแล้วเลยนะ มาอีกทีหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็คือหลังจากฝนตกเสร็จก็กลับบ้านนะครับ ตอนนี้มาดูก็ปลาไม่กินเหยื่อเลย ไอ้ที่ปักเบ็ดไว้นะ ได้แต่หน่อไม้ไปต้มไว้นะครับ ต้องมานึกอีกว่าจะทำอะไรกินดีเย็นนี้ เดี๋ยวลองตกปลาดูก่อน เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งนะ ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยเมื่อกี้ แล้ว ดูเหมือนมันจะเริ่มกินเบ็ดแล้วนะ ตั้งแต่รื้อที่รกๆ ออก ไม่มีที่ซ่อนแล้ว ปลาเยอะมากเลย ปลากระดี ปลากระดีน่าจะเยอะมากนะครับ เพราะว่าลงปุ๊บลากปั๊บเลย ที่ปักเบ็ดไว้ ปลามันกินหมดเลยนะ ไม่เหลือสักอันเลย นกกวักมาเล่นน้ำ น่าจะเป็นปลาเล็กนะ ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ได้เวลานะครับ ก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมการใช้ชีวิตนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเช็คน้ำ ว่าที่เราเจอว่าปลามันตายนะครับ ผมพยายามเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ที่หมักไว้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่เนี่ย เทใส่เพิ่มไปอีกนะครับ เป็น 10 ขวดแล้ว แล้วก็มีการคัดน้ำจากคลองเข้าไปนะ ก็ทำให้ดีขึ้นนะ ผมก็จะเอาเนี่ย อย่างใช้เบ็ดตกดู มีปลาเริ่มกินแล้ว ก็ตอนนี้กำลังรอว่าปลานิลที่เลี้ยงไว้อะ ที่เคยให้อาหารมันอะ ที่เคยตกปลาได้อะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็น น่าจะแต่น้ำสีดำอยู่นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นฝนตกหนักๆอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้น้ำทะลักเข้าเลย ปล่อยให้ปลามันออกก็ออกเลยนะครับ เพราะว่ากลัวมันตายนะครับ นี่ก็ปักเบ็ดก็ได้ปลาตัวเดียวเนาะ ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะ วันนี้ก็ได้หน่อไม้ละสามอัน <laughs> นะ คงจะได้ทำกับข้าวแค่นี้นะครับ ไงก็ติดตามการใช้ชีวิตของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไป